แหล่งข้อมูล electronic resource หลายๆ อย่างหลายๆ ประเภทที่ห้องสมุดมีนะคะหลายคนอาจจะเข้าห้องสมุดโดยที่ เรียนจนกระทั่งถึงปี 4 แล้วจะจบอยู่แล้วยังไม่ทราบว่าห้องสมุดเราก็มีข้อมูลดิจิตอลมีข้อมูลออนไลน์มีใช้เยอะมากพอๆกับมหาวิทยาลัยอื่น นะคะ อันนี้ขอเริ่มจากเว็บไซต์สำนักหอสมุดก็แล้วกันนะคะ นิสิตบางคนอาจจะไม่เคยเข้าไปเลยจนกระทั่งจบการศึกษาไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ทุกอย่างที่นิสิตเดินเข้าไปที่สำนักหอสมุดเนี่ยนิสิตจะเจอ หนังสือที่อยู่บนชั้นนะคะปัจจุบันนี้นอกจากหนังสือที่อยู่บนชั้นแล้วเนี่ยนิสิตยังจะได้ เข้าไปอ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เข้าไปอ่าน บทความที่เรียกว่า e-journal นะคะ พี่ๆที่ เรียนระดับบัณฑิตศึกษาอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้ มากกว่านะคะหรือว่า อาจารย์นักวิจัยบุคลากรของมหาวิทยาลัยนะคะก็จะ ทราบว่าสำนักหอสมุดเนี่ยมี ฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์เยอะแยะนะคะ อันนี้จะเป็น URL ของ สำนักหอสมุดนะคะเป็น lib.swu.ac.th ขอประกาศไว้ตอนนี้ก่อนนะคะเนื่องจากว่าเราเพิ่งเปลี่ยนเว็บไซต์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วพอเข้ามาปั๊บเนี่ยทุกคนหาห้องสมุดไม่เจอนะคะ ก็เลย ถ้าจะเข้าโดยตรงก่อนก็ได้นะคะเป็น lib.swu.ac.th นะคะ หน้าเว็บไซต์นี้ยังอยู่ เหมือนเดิมนะคะยังไม่ได้ย้ายที่หรือว่าเปลี่ยนหน้าเว็บไซต์นะคะ จุดสำคัญของนิสิตทุกคนก็คือนิสิตจะเข้ามาหาหนังสือในห้องสมุดที่เป็นตัวเล่มอยู่บนชั้นสิ่งแรกที่นิสิตเข้ามาปุ๊บนิสิตจะเจอก็คือ ระบบสืบค้น OPAC นะคะทุกอย่างถ้าล็อกอินมาจากนอกมหาวิทยาลัยนิสิตจะเห็นคำว่าสืบค้นทรัพยากร OPAC ทางด้าน คอลัมน์ทางด้าน Quick Link ทางด้านซ้ายมือด้านบนนั้นนะคะอันนั้นเป็นจุดสำคัญแล้วก็ส่วนที่เป็นที่รวมของฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายทั้ง e-journal ทั้ง e-book จะอยู่ตรงฐานข้อมูลออนไลน์นะคะณปัจจุบันนี้ฐานข้อมูลต่างๆที่เป็น format อิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีอยู่มากมายหลายฐานแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยในการเข้าถึงเนี่ย นิสิตจะยังไม่ทราบว่า หรือว่าผู้ใช้หลายคนทั้งบัณฑิตทั้งอาจารย์นะคะไม่ทราบว่าจะมุดเข้าตรงไหนของเว็บไซต์ห้องสมุดถึงจะเจอนะคะ ก็ณปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะใช้บริการ จากการเดินมาที่ห้องสมุดหรือ ใช้เครื่องล็อกอินมาจากที่บ้านนะคะแต่ฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ทุกฐานเลยนะคะทั้งภาษาไทยภาษาต่างประเทศเนี่ย ต้องการ ใช้งานผ่าน proxy server ของมหาวิทยาลัยนะคะเพื่อเช็คล็อกอินว่าเป็นสมาชิกมศว นะคะ ก็บางครั้งเนี่ยการ set up proxy หรือว่าการ set up วิธีการเข้ามาใช้ฐานข้อมูลเนี่ย อาจจะมีปัญหาบ้างคงจะต้อง ขอความช่วยเหลือจากทางสำนักคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ทุกฐานเลยนะคะตอนนี้ยืนยันว่าถ้าอยู่ภายนอก เครือข่ายมหาวิทยาลัยเราจะต้องใช้งานผ่าน proxy นะคะ ฐานข้อมูลหลักของห้องสมุดก็คือฐานข้อมูล ระบบสืบค้น OPAC นะคะหลายท่านหรือว่าเกือบจะทุกท่านในห้องนี้เคยใช้แล้วแต่ไม่ทราบว่าตอนนี้ เท่าที่ท่านเคยใช้ก็คือคลิกเข้าไปได้เลขหมู่ว่าเอาเลขหมู่เดินขึ้นไปเอาตัวเล่มบนชั้นถูกไหมคะ ยังไม่ทราบว่าณขณะนี้เนี่ย บางหนังสือบางรายการเอกสารบางอย่างไม่ต้องไปเอาที่ห้องสมุดแล้วนะคะสืบค้นที่ผ่านที่ OPAC แล้วก็สามารถจะดาวน์โหลด หรือว่าอ่านจากหน้า OPAC ผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะทั้งจากที่บ้านทั้ง เดินเข้ามาในมหาวิทยาลัยนะคะตรง OPAC อันนี้เป็นฐานข้อมูลเดียวที่ทุกท่านไม่ต้องใช้งานผ่าน proxy นะคะ ยังไม่ต้อง set up proxy ตรงส่วนนี้นะคะ จะใช้งานได้เลยนะคะส่วน รายละเอียดก็คือตอนนี้เราจะเอา วิทยานิพนธ์อิเล็กทรอนิกส์ขึ้นไปแขวนเอาไว้แล้วนะคะเอาไปลิงก์ไว้ในรายการที่ อยู่บน OPAC รายการหนังสือที่สืบค้นได้เช่นพวกประเภทปริญญานิพนธ์ทุกเล่มของมหาวิทยาลัยนะคะ ตั้งแต่ปี 45 ย้อนมาจนถึงปัจจุบันนะคะแล้วเราก็เริ่มเพิ่มตัวเล่มทั้งหลายเนี่ยเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นนี่ ในอดีตที่ บุคคลภายนอกเนี่ยเวลาเขาเข้ามาสืบค้นวิทยานิพนธ์ที่ชั้น 4 ของห้องสมุดนะคะเขาก็จะมาถล่มทลายชั้นเราต่อไปนี้ก็ฝากทุกท่านไปประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะว่าไม่ต้องเดินทางให้ลำบากมาที่มศวอีกแล้วเข้าไปที่ OPAC แล้วก็ดาวน์โหลดได้ทุกเล่มเลยนะคะ ข้อมูลอีกประเภทหนึ่งก็คือพวกข้อมูลวิชาการบทความวิชาการของอาจารย์นะคะที่เราจะสแกนทั้งบทความขึ้นไปลิงก์ไว้ตามชื่อตาม record ที่ ค้นได้ตามชื่ออาจารย์หรือว่าชื่อบทความนะคะแต่ว่า ตรงส่วนนี้จะยังมีน้อยอยู่เพราะเริ่มทำนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือ Electronic Book นะเราเริ่มจาก Electronic Book ที่เป็นตำราเอกสารวิชาการงานวิจัยของอาจารย์แล้วก็ เป็นตำราอะไรที่เราซื้อมาจากต่างประเทศนะคะที่จะเอาไปลิงก์ไว้ใน OPAC แล้วทั้งหมด บางรายการที่มีข้อมูลตัว Full Text อ่านได้ทั้งเล่มนะคะก็ตอนนี้ มีเยอะแล้วที่เอาไปอ่านไว้ผ่านระบบ OPAC นะคะ หน้าตา OPAC ทุกคนก็คงจะคุ้นเคยแล้วนะคะ สำหรับข้อมูลประเภทที่2ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็คือพวกฐานข้อมูลออนไลน์ไทยลิสต์นะคะที่ เอาขึ้นมาให้ดูเพื่อเพิ่มความ ซีเรียสนะคะตัวเลขพวกนี้นะคะ เป็น สถิติการ การใช้เงินงบประมาณในการจัดซื้อจัด บอกรับฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ประเภท electronic journal แล้วก็อีบุ๊กของมหาวิทยาลัย 75 แห่งทั่วประเทศ รวมทั้งมศว ด้วยนะคะที่เราเรียกว่าฐานไทยลิสต์นะคะ อันนี้จะมีประมาณเปรียบเทียบให้ดูก็คือประมาณ9ฐานข้อมูลนะคะ จะเป็นเรื่องของการเข้าไปใช้อย่างเช่นฐานข้อมูล SW Wilson นี่ ราคา 10 ล้านนะคะแต่ว่ามีนิสิตอาจารย์ของเราเนี่ยเข้าไปใช้เพียงแค่ 41,515 ครั้งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือว่าฐานข้อมูลบางฐานเช่น LexisNexis เนี่ย ราคา 7,500,000 บาทต่อปีนะคะแต่เราเข้าไปใช้กันทั้งปีทุกสถาบันทั้ง 75 สถาบันเนี่ย เข้าไปใช้แค่ 915 ครั้งนะคะหลายท่านที่เคยใช้ LexisNexis อาจจะเป็นอาจารย์ทางด้านบริหารธุรกิจคณะสังคมนะคะก็แจ้งให้ทราบเลยนะคะว่าตอนนี้ ฐานข้อมูลนี้เรายกเลิกการบอกรับไปแล้วนะคะเนื่องจากสถิติเนี่ยน้อยลงมาก คิดว่าแบตเตอรี่หมดนะคะ อย่างแรกที่นิสิต บัณฑิตรู้จักแล้วนะคะแล้วก็ ทางสมาชิกสำนักคอมพิวเตอร์ก็เปิดอ่านเป็น อยู่บ่อยครั้งก็คือทางด้านฐานข้อมูล ACM นะคะ ACM Portal ตัวนี้จะเป็นฐานข้อมูล Electronic Journal สาขาคอมพิวเตอร์แล้วก็เทคโนโลยีสารสนเทศ นะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ ฐานต่อไปที่เราบอกรับเพิ่มเติมของปีนี้ก็คือฐานข้อมูล EBSCO นะคะ EBSCO นี่เราจะบอกรับ2ฐานย่อยก็คือ Education Research Complete สำหรับการ ทำปริญญานิพนธ์การทำวิจัยของอาจารย์แล้วก็พี่บัณฑิตศึกษานะคะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือ Academic Search eLite ตัวนี้เราก็บอกรับมาได้ปีหนึ่งแล้วนะคะ มีวารสารประมาณ100รายชื่อทั้งหมดจะเป็น PDF ไฟล์ทั้งหมดดาวน์โหลดแล้วก็เซฟไปใช้ได้นะคะ ฐานต่อไปทางด้าน สาขาวิทยาศาสตร์ชีววิทยาเกษตรศิลปะแล้วก็มนุษยศาสตร์สังคมอันนี้จะเป็นฐานทั่วไปคือ SW Wilson ฐานข้อมูลตัวนี้นะคะมศวได้ มีสถิติในการเข้าใช้เป็นลำดับที่3ของประเทศนะคะมีตัวนี้ตัวเดียวนะคะนอกนั้นเราจะเป็นลำดับที่10กว่า20กว่าทั้งหมดนะคะ